โอเคครับ สวัสดีครับ หมอตู่-จักรินทร์ครับ อันนี้ให้ดูแผลกรีดยาวที่สามสัปดาห์
สามสัปดาห์หมอคะการตัดหน้าอกอะจ้ะไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กหรือแผลกรีดยาวนะคะ
อืม
อันนี้มันสามารถป้องกันมะเร็งเต้านมของคนไข้แต่ละคนได้จริงหรือไม่
โอ้ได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 ้
เกือบเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกินแน่นอนใช่ไหมคะ
หนังสือเขียน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ถ้าแผลกรีดยาวนี่คือแบบโอกาสที่ตัดหมดแบบไม่เหลือเลยในเรื่องของโอกาสการเป็นมะเร็งเต้านมก็อาจจะสูงกว่าแผลเล็กไหมคะ เกี่ยวไหมคะหมอ
สูงกว่าแน่นอน
สูงกว่าเนาะแต่ไม่ใช่ว่าแผลเล็กจะตัดเต้านมไม่หมดใช่ไหมคะอันหมอต้องแยกให้คนไข้เข้าใจ
สูงกว่านี่ มัน มันต้องเหลือเนื้อไว้นิดหนึ่งใต้ฐานปานนม
ค่ะ
เออกับกับตัวหัวนมที่ที่มีเนื้อเต้านมเยอะกว่าตรงนั้น
เพราะมันอยู่จุดเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อาจจะนิดนึงเนาะ
ปกติเหลือไว้บางๆครับ
แต่รับรองเต้านมที่เหลือนี่ไม่มีแน่นอน
คือปกติถ้าเป็นแผลปานนมอย่างที่เราเห็นอะปกติผมจะเหลือไว้แค่บางๆมันก็จะเรียบไปเลยแต่ถ้าเหลือเยอะมันก็จะเป็น
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ตุยๆออกมา
ปันเออปานนมตุยขึ้นมาอย่างนั้นอันนั้นอันนั้นคือเหลือเหลือเต้านมไว้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ แต่หมอต้องอธิบายว่าถ้าแผลเล็กผ่านปานนมที่หมอบอกว่าเหลือไอ้ตรงนั้นไว้นิดนึงไม่ได้หมายถึงว่าเต้านมเหลือใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นเนื้อเต้านมเป็นเนื้อเต้านมเป็นเนื้อ
ไม่ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าเต้านมไม่ได้มาตุยออกมาเหลือ
อ๋อไม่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 คือเหลือเหลือบางๆมากๆเลยเพื่อแค่เอาเลือดไปเลี้ยงในตัวฐานปานนมซึ่งซึ่งมันต้องเหลือไว้นิด
ในอนาคต อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ไม่งั้นหัวนมปานนมจะตาย
ใช่แต่ถ้าใครเหลือเยอะก็จะเห็นเลยมันขึ้นมา
ตุยเลยเนาะ
เออตุยออกมานะ
หรือถ้าเกิดคนไข้ไม่ไม่มั่นใจไปตรวจอะไรนะเขาเรียกแมมโมแกรมเหรอคะ ซี ที สแกนใช่ไหมคะหมอ
เออซีทีไม่เห็นต้อง เอ็ม อาร์ ไอ เห็น
เอ็ม อาร์ ไอเท่านั้น
ส่วนใหญ่ บางคนเหลือตรงนี้เยอะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเขากลัวมันขาดเลือด
อ๋อ
อย่างที่เราตัดคิดเลยเนี่ยต้อง balance ให้ดีไม่งั้น
จ้ะ ขาดเลือดหัวนมตาย
ใช่เลือดจะเลี้ยงไม่พอเพราะฉะนั้นการที่จะตัดบางๆเนี่ยจุดที่อันตรายต้องชำนาญ
ค่ะ ต้องชำนาญต้องใช้ประสบการณ์นะคะ
ใช่ ใช่โอกาสให้เลือดส่วนใหญ่จะเห็นว่ามันอาจจะมีป่องนิดหนึ่ง
แต่สำหรับ โอเคนิดเดียวตรงฐานปานนมนะคะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ที่ที่เห็นนะฟันมันคือที่เขาตัดกัน
จ้ะ แต่ว่าสำหรับแผลกรีดยาวอันนี้หมอจัดทรงเป๊ะเรียบหายหมดเนียนกริบ
ใช่ใช่เพราะนั้นโอกาส
ไขมัน
การเป็นมะเร็งไม่การเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าแทบแทบ
ไม่เป็นแน่นอนเนาะ
เออเทียบเทียบจะถูกตัดไปแล้ว
จ้ะ
ท่านหมดโอกาสนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะมาดูสามอาทิตย์กันของแผลกรีดยาวไร้ถุงเดรนนะคะค่ะ
อันนี้ก็แผลแนวเข้าแนวกล้ามมัน
โอ้อันนี้แผลดีมากเลยนะคะหมอ
นะอันนี้กล้ามเขาใช่หัวนมปานนมย้ายไป
หัวนมปานนมลดขนาดพร้อมกับย้ายตำแหน่งทั้งหมดให้เป็นตามทรงกล้ามของเหมือนคุณผู้ชายเลยนะคะก็อันนี้ของน้องก็ไร้ถุงระบายเลือดหมดเลยเนาะหมอ
ใช่ใช่ อย่างนี้ปานนมของแผลกรีดยาวที่เราย้ายไปเนี่ย
จ้ะ
มันจะไม่มีเนื้อเต้านมเหลือเลย
ค่ะก็คือเรียบกริบแบบนี้เลย
ใช่แต่ถ้าเป็นปานนมของแผลรอบวงกลมอาจจะมีเนื้ออยู่ใต้เนี่ยนิด
แล้วอันนี้ถ้าเกิดคนไข้ดูแลตัวเองดีๆระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆโอกาสที่แผลจะเป็นเส้นด้ายใช่ไหมคะที่หมอเรียก
เดี๋ยวต้องมาดูกัน
เป็นสีขาวก็มี
ใช่
สูงเนาะอันนี้แค่สามอาทิตย์เองเพิ่งเพิ่งตัดไหมไปได้
อันนี้ step แรกผ่านไปได้ด้วยดีละ
นิดเดียวเอง นะคะเพิ่งตัดไหมใหม่ๆเลยนะคะเดี๋ยวมาติดตามหน้าอกของน้องกันไปเรื่อยๆนะคะหมอฝากน้องๆหน่อยค่ะสนใจปรึกษาที่ไหนดีคะ
ใช่ ชั้นตีปิยเวชนะครับ
ชั้นสี่ปิเวชจันทร์ถึงเสาร์เนาะขอบคุณค่ะ
จันทร์ถึงเสาร์ ครับ